ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่นเจมนักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มที่ซุ่มไม่ปิดจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม
โอ้ย
และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดขือติดขือติดขือ
เปลี่ยน skill แบบ
<laughs> ดาวล่วงเลยฮะ ไม่มีบัตรกันดาวอันนี้เลย
ใช่
เออ นั่นแหละ อาจจะอยู่ในตรงนั้นก็ได้
ไม่ใช่ของผมทำไมมันขึ้นอ่ะ
เออ
ข้างหน้าเล่นเลฟโฟดีดีกว่า
อร่อยเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยคิวอะ ไปเปลี่ยนเสื้อมานี่คิวเลย
นี่ ไม่คิวได้ไงดูเพื่อนผมดิกล้ามทอง
เฮ้ย อ๋อถอดเสื้ออ๋อถอดเสื้อโชว์หัวนมเมื่อกี้ ถอดเสื้อ
ดูคน
ถอดเสื้อพวกหัวนมก็มา ตามหลอกหลอนวะ มันไม่ใช่โจที่แปลกนะโจที่โชว์หัวนมหรือ ดี
ขวาขวา
เออเห็นแล้ว Desert ยิงเนี่ยเอา Desert ยิงไป
อุ้ย
Desert นี่ไง Desert เอาไปไหนน้องเลย Desert ล่วง <laughs> ล่วงไปดิโอ้มันเล่น Desert เหมือนพี่เลย
ลงเป็นมะม่วง ขวาขวาระวังขวา
เฮ้ย Desert Desert ลากหัวไอ้เหี้ย Desert ล่วงไปดิ Desert ปืนแรงวะ Desert
จีเลย
ปืนเคาน์เตอร์ปะเนี่ย Desert Eagle ปืนเคาน์เตอร์ปะเอาจากเคาน์เตอร์อยู่ ปืน Desert นี่ปืนฝั่งโจรหรือฝั่งอะไรนะ นั่นปืนฝั่งโจร ผมฝั่งตำรวจไม่มี เฮ้ยหรือมีหมดเหรอไม่รู้ ปืน Desert ปืนพกดีกว่าวะ ชนะชัวร์เล่นปืนพกว่ะน้องเกมไปปืนพกปืนพก
ฮะ
เล่นปืนพกดีกว่า ปืนกลไม่เล่นแล้วปืนพกอะ ชิวๆไอ้ตานึงอะเล่นปืนพก อยากเล่น นี่ไงโอ้โหล่วง
สวย
เป็นมะม่วงไหมล่ะ
อ๋อ ว่าไอ้ทำไมโดด ไปเอานกมาเฉย
เออ เป็นมะม่วงเลยวะ
ไปเอานกมาวะ
เป็นมะม่วงเลยวะ เป็นมะม่วงก็มาน้องเกมกล่าว
โอ้ ไม่ได้ฆ่า
ได้คือ
มีคนลาดกู
ตึงๆไหมฮะ มันจะมีสองฉากจบ double ฉากจบครับครับ วันเล่นปาร์ตี้ฟรีแล้วน้องเกมกล่าวทุกคลิปนะบอกว่ามันจะมีสองฉากจบนะแล้วก็ double ฉากจบแฟบๆไปเลย
ใช่ ก็เหมือนอันนั้นเลย
อันดีดีมาแล้วดี กูแตกด้วยเข้า80โลชัวร์เข้าไป80เวอไปตายนะขิดนะบอกไว้ก่อนนะขิดนะไม่ถอยนะ
สวยเด็ก
เออนี่ไงเป็นไงล่ะ
สวย
เออ นี่ไงล่วงไปดิล่วงไปสอง
ไม่ได้ ไม่ได้ร้านกู
ว่าได้คือ ตื้อเอ้ากี่มอไซค์มาเลยวะ
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้